สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้แม่ดาก็ได้มาถึงกกอกแล้วนะคะ วันนี้มีกล้วยมาขายเหมือนเดิมนะคะ มีกล้วยมีมะละกอนะคะเนาะ ก็เพิ่งจะไปตัดกล้วยมานะคะ กล้วยสวยๆ นะคะ ถ้า FC ท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะคะ สั่งได้นะคะนี่ กล้วยไม่แพงค่ะ หวีใหญ่ก็ 15 บาท หวีเล็กก็ 10 บาทนะคะ ตามไซส์ ตามหวีละค่ะ หวีเล็กก็ 10 บาท หวีใหญ่ก็ 15 บาทนะคะ กล้วยนี้ก็ โอ้โห เต็มทุกหวีทุกเครือนะคะ เนาะ อันนี้จะประมาณหวีละ 10 บาทนะคะ อันนี้ก็เครือหนึ่งนี้ก็ 30 บาทนะคะ อันนี้หวีละ 10 บาทเองนะคะ นี่ค่ะ กล้วยนี้คือแก่จัดแล้วนะคะ พร้อมสุกค่ะ อันนี้พร้อมสุกนะคะ อันนี้ก็จะประมาณหวีละ 10 บาทนะคะ อันนี้ อันนี้หวีละ 10 บาทเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะหวีละ 10 บาทเหมือนกันนะคะนี่ เครือนี้ก็จะ 10 20 30 40 50 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ 50 เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เครือนี้ก็ 50 เครือนี้ก็ 50 เครือนี้ 30 อันนี้ก็ 30 เหมือนกันนะคะเนาะ เดี๋ยวติดป้ายไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะ 50 บาท อันนี้ 30 บาทนะคะ อันนี้ก็จะ 30 เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ 30 นะคะ ราคากันเองนะคะ ราคาไม่แพงเนาะ โอ้ย อันนี้ผิดแล้วนะคะ เดี๋ยว 30 60 อันนี้จะ 60 บาทเนาะ อันนี้ อันนี้ก็จะ 50 นะคะ อันนี้ล่ะ อันนี้ 50 นะคะ ก็จะมี 60 50 นะคะ ตามนี้เนาะ ก็จะมี50 60 30นะคะ อันนี้ก็จะ20 บาทเนาะ อุ้ยอันนี้คงจะ10 บาทนะคะ อุ้ย10 บาทก็มีเนาะ โอ้10 บาทก็มีนะคะ อันนี้ขาย10 บาทไปเลย
น้ำไม่ได้ไปเปิดน้ำครับ เอา
สวัสดีนะคะทั้ง5ท่าน
พูดหน่อย หัวคือมุนดีว่ะ
สวัสดีค่ะของคุณตุ๋ยนะคะคุณแม่นกดอนะคะป้าหนุ่มสุพรรณนะคะ Channel นะคะ
สิริกรสวัสดีค่ะแม่ดา
ขอบคุณทุกท่านนะคะอย่าลืมไปดู
ติดด่าน
นะคะไปเติม
อยู่จ้าขอบคุณนะคะคุณสิริกร
พลังใจให้กันที่มี Channel และคุณหนุ่มมีช่องนะคะจะเป็น FC ลุงป้าหมดเลยนะคะเนาะที่ไปตั้งช่องทำใหม่คนนี้นะคะลุงคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
เพราะว่าหน้าบ้านลุงก็แคบนะคะ นิดเดียวนะคะแต่จะพยายามตกแต่งให้สวยงามนะคะ
เป็นอย่างนี้ ทำโลด ผสมกันแล้วเขาจะว่ามีมันยังแซ่บ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพูดแล้วนะคะว่าจะทำอันนี้แล้วนี้นานแล้ว
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะทำ
เราก็ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุง
ตลกอกหัก
พูดอยู่ว่าคุณลุงจะทำนะคะเนาะ
ประมาณ2 วันวันที่3เลยนะคะพรุ่งนี้อีกก็
ก็กำลังเริ่มจับนะคะก็ขยับขยายเพราะว่ามันมี
เพราะว่า เพราะเอฟ นะคะน้อยไป
ที่ทำงานมันมี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็คือเดี๋ยวนี้ก็จะต้องมีออฟฟิศด้วยนะคะ FC จ๋านะคะคงอยู่ในสมองของคุณลุงคุณลุงไม่
ปาอยู่วัดเนาะ ตรงใหม่กกใดก็มีแนวอ้อม
คุณลุง
เปิดขาแดงในเด้อกันนะ
ก็จะผสมปูนนะคะ ลุงก็เหมือนกันนะคะ ลุงเวลาทำอะไรอะ
เอาน้ำใส่อีกเด้อมัน บ่แล้วบ่แล้วบ่ค่อยแล้วใส่บ่ได้
คล่องแคล่วว่องไวทำเป็นทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะงานหนักเอาเบาสู้นะคะ ลุง เป็นคนขยัน
ไม่ยังนี่
ไม่กำลังใจจ้า
กูไหนไปใส่หนัว
อาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
แมน
คือบ่อาบบ่ายโมงซะ
เอาเปลี่ยนกะกันเนาะ
บ่อ๋อเปลี่ยนกะ
เปลี่ยนกะกันอาบ
โอ้คือแน่นอน แต่ของพ่อคือบ่มีเปลี่ยนกะ
บ่มีเปลี่ยนเลยบ่ไอ้ไส้
บ่
มีแต่ไอ้ไส้เฮ็ดเบิดบ่
ตื่นเช้ามาบ่ต้องอาบน้ำไปเฮ็ดงานเลยนะเขาบ่ได้กินเด้เนี่ย
อ๋อ
อ้าวไอ้ไส้บ่อาบน้ำเลย
ซักแห้งเนาะ
อ๋อ เพราะว่ามันสมัยนี้ต้องซักแห้งเนาะ คนขยันเนาะ
เหมือนขึ้นเหลือแต่ละพอ เดี๋ยวใส่มันหมดละสั้นเดียวนึงหรอก สีส้มปูเนาะเดี๋ยวจะผสมไหมเอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดา
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
จ้าเขาหันไปทางเบิ่ง
กกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้บางคนตีปูนเนาะของคน